จะไปบอลโลกใน สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยแป้งว่ามันต้องผสมผสานกับทางรัฐบาลก็คงจะช่วยช่วยด้วย
อืม
แป้งคิดว่ามีลูกครึ่ง ไทย ที่เล่นอยู่ในลีกที่มีคุณภาพสูง ไม่ว่าจะในยุโรป อย่างแป้งเพิ่งเจอเอริค คาห์ลมาหาแป้งที่บ้านเนี่ยหรือจูดเบลเนี่ยแป้งว่าทุกคนสนใจนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ถ้าหมายถึงว่าในการที่จะเเล่นเบียดการเป็นแบ็กซ้ายทีมชาติสวีเดน
ให้ทีมชาติไทย
ครับ
หรือว่าศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษเนี่ย
ครับ
กับถ้าไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม
ก็อีกอย่าลืมว่าอีกสัญชาติหนึ่งเขาคือคนไทย
ครับ
อืม
เช่นกัน
เขา เขามีเขาเรียกว่า ไทม์ไลน์ในการตัดสินใจไหมครับอ่าอย่างเงี้ยคุยมาทั้งจูดเบลหรือว่าคาวมาเนี่ยมีการไทม์ไลน์ตัดสินใจไหมว่าเขาจะสู้กับในการที่จะติดทีมชาติอังกฤษหรือว่าสวีเดน
มา เขา
แค่ปีหน้าปีนู้นหรือว่ายังไง
เขาสู้จริงๆจูดเบลเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรา qualify บอลโลกรอบสามซึ่งมันก็ผ่านไปแล้วนะตูนเขาจะมาเล่น
ครับ
ครับ
ส่วนเอริค คาห์ลตอนนี้แป้งก็กำลังชวนเขามาเล่น เอเชียนคัพในเดือนมีนา
รอบคัดเลือกครับ
แล้วมันเป็น FIFA Day
ครับ
อ่า
อืมมีนาคมมีโอกาสได้เห็นไหมครับ
ก็
ผมผมอยากให้อันนี้เป็นเป็นหัว
แป้งว่า แป้งว่าห้าสิบ
อ่า
อ่
ห้าสิบ
ห้าสิบห้า
าอันนี้แหละ
ไม่
สิบ
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
มาไม่มาสักที
ได้แล้ว
ห้า
อันนี้แหละหัวข่าวอัน
หนึ่งหัว
สิบ
นี้แหละหัวข่าว
ได้แล้วหนึ่งหัว
เออ
ห้าสิบห้าสิบอย่า
เออ
ห้าสิบห้าสิบ
ลืมว่า
เออ
เขาเล่นอยู่ลีกสูงสุดที่เดนมาร์กใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ขณะนี้เรานิก
นิโคลัส
นิโคลัสมิเก
โคลัสมิเกลสัน
ครับ
ลสันเนี่ย ตอนที่เอามาครั้งแรกเนี่ยทะเบียนบ้านอยู่เลขาแป้งคุณรัชนีกรคุณยุ้ยเนี่ยเราทำพยายามทุกทีวิถีทางกรมการปกครองก็ช่วยเหลือเรากระทรวงต่างประเทศก็ช่วยนะก็ก็ต้องบอกว่าแป้งถึงบอกว่าภาครัฐมีส่วนมาก
ครับ ครับ
อืม
เอริค
อืม
คาห์ลมาก็เราก็ต้องหาวิธีก็ imagine แบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างนี้สิคะ
อืม
โอ้โห
คุณแป้งผมถามหน่อยว่า
มันเด็กด้วย
โดย โดยลักษณะของลูกครึ่งนะครับก็ก็ส่วนหนึ่งที่คุณแป้งวางเป้าเอาไว้ ซึ่งก็มีหลายคนที่น่าสนใจ แต่ว่าในหลาย
ค่ะ
ๆ ชาติก็นิยมใช้โอนสัญชาติเลย
อืม
คุณแป้งมอง
อัน
โมเดลโอนอ่ะ
ตรงนั้นไหมฮะ
ก
โอนสัญชาติ
็แป้งมองโมเดลอย่าง ศูนย์หน้าของเวียดนามเบอร์สิบสองนะคะที่มาประสบอุบัติเหตุมามาระหว่างเล่นแล้วขาหักนะก็ทางเราก็ดูแลเขาอย่างเต็มที่แล้วก็ต้องยอมรับว่าก็สงสารเขานะเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นเป็นเรื่องที่
ครับ
เวลานักกีฬาหลักๆแล้วเจ็บเนี่ยมันบางทีเล่นไม่ได้เหมือนเดิมไม่ว่าจะเรียก
ครับ
อันนั้นเขาเป็นบราซิลเลยนะฮะ
เขาเป็นบราซิลแต่ว่าแป้งเข้าใจว่าเขามีเงื่อนไขที่ว่าถ้าอยู่ในประเทศนานกี่ปี
โอนเลย ครับ ครับ
เขาเล่นห้าปีเขาเล่น
ห้าปีห้าปี
ห้าปี
ห้าปีครับในวีลีก
แต่อันนี้คือมันก็สองมุมนะคะ
อืม ครับ
หลายๆชาติก็ทำอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่
อืม
ครับ
แต่หลายๆชาติก็มองว่าเอ มันแล้วแต่มุมมองอะ
อืม
อืม
ข้าวมองว่ายังไงตูนมองว่ายังไงอะ
อา
ผมว่า
ตูนมองว่า
อ่า
ถ้าถ้าเป็น
อ่า
อืม
คนชาติอื่นแล้วมาเล่น
พอเป็นลูกครึ่งมันยังพอรับยัง
อ่า
ลูกครึ่งนี่ลูกครึ่ง
รับได้มีความเชื่อม
ใช่ใช่
นี่คิดว่ามันเชื่อมโยงทางบลัดนะ
โยงกันอยู่
อ่ะอย่างน้อยยังมีสายเลือดคนไทยอยู่บ้าง
ครับ อืมอืม
ถูกถูก
แต่พอมาเป็นโอนสัญชาติเนี่ยคนไทยอาจจะยังแบบไม่ไม่อยากรับในเรื่องแบบนี้มากกว่าผม
อืม
แป้ง
ผมมองในมุมแบบนี้นะ
เออคิดเหมือนกันคิดเหมือน่กันคิดว่าคิดว่าถ้าเป็นแบบเอามาเลยอ่ะต่อให้เป็นนักบอลในไทยลีกอ่ะเราก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบมีความใกล้ชิดอ่ะแล้วอย่างอย่างคนที่แบบดูเหมือนจะมีความใกล้อย่างดานโยอ่ะสุดท้ายก็ไม่ได้ใกล้จริงๆนะครับผมว่าก็คงไม่ได้แบบชอบแบบนั้น
ใช อืม แป้ง
มีคนมีคนสนับสนุนอ่ะ
แป้งเขาคิด
ครับ
ตูเต้ครับสนับสนุนเรื่องโอน
ใครสนับสนุน
ต้องไม่รู้คือต้อง
ไม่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 
เออ
มันต้อง sound check นี่เขาบอกหลายพันคอมเมนต์แล้วจริงหรือเปล่าฮะ
ครับ
เป็นพันเลยครับตอนนี้
เป็นพันเป็นพัน
จริงเหรอ
เวียดนามไปห้าร้อย
เวียดนาม ไม่ไม่หรอก
เวียดเวียดนามไปเจ็ดพันแล้วครับ
ตายแล้ว
เวียดนามมาเราก็ต้องจับเอิ้น
คนคนคอมเมนต์เวียดนามเยอะมากตอนนี้อ่านไม่ออกเลย
ไม่แต่ว่าแป้งรักแฟนบอลไม่นานแต่แต่แต่อย่างอย่างว่านะตูนนะเราก็ยังยังมองว่าอะไรที่ถ้าเราได้ได้ได้ไทยแท้ไทยที่มี blood ไทยเนี่ยนะคะมันก็
ใช่ครับก็
มันก็ยัง represent
มันยังดูมีความภูมิใจที่ว่าอ่ะอย่างน้อยเขายังเป็นคนไทยแค่แค่เขาไปโตจากต่างประเทศหรือแบบมีสายเลือดชาติอื่นแต่อย่างน้อยเขาก็มีเลือดคนไทยที่แบบอ่ะมาเล่นให้กับประเทศไทยอะไรแบบนี้ผมเชื่อว่าคนจะภูมิใจ
อืม
คือ
ที่เป็นลูกครึ่งมากกว่าที่แบบเอาตัวสัญชาติมา
ค่ะ
อืมงั้นถ้าอันนี้ให้ให้คุณแป้งอัปเดตกับแฟนบอลได้ไหมครับว่าณณวันนี้ไปถึงทัวร์นาเมนต์ต่อไปของทีมชาติไทย หน้าใหม่ๆของลูกครึ่งที่ตอนนี้เราได้มีการพูดคุยหรือเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นมีรายชื่อไหนที่แบบเราอาจจะจับตาดูในมีนาคมที่กำลังจะมาถึง
คือคือแป้งมองว่าตอนเนี้ยมันยังมีอีกทัวร์นาเมนต์หลักๆอีกสามทัวร์นาเมนต์
ทบกระทั่ง ตรงนี้มีการเคลียร์ใจกันมากน้อยขนาดไหนครับ
ช็อตนั้นนะนะพี่พูดพี่พูดตรงๆเลยนะว่า พี่น่ะเสียใจ
อืม
อันนี้พูดออกสื่อเลยแล้วก็อิชิอิก็เข้ามาขอโทษพี่คือประเด็นที่หนึ่งพี่ไม่ได้เคยเข้าไปแทรกแซงอะไรเลยและพี่ไม่ทราบว่าวันนั้นเนี่ย
อืม
จะมีการ เดินแค่ในสนาม
ครับ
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 นะจริงในความเป็นจริงเนี่ยเดินเพราะพี่ไม่ทราบพี่ไม่ได้สื่อแต่ว่าด้วยความเป็น พี่เนี่ยพี่ก็คิดว่าในการที่เราจะขอบคุณผู้เล่นคนที่สิบสองเนี่ย
อืม
ครับ
มันเป็นสิ่งสำคัญ แล้วจริงๆก็ใช้เวลา
อืม
เอ่อมันเป็นความสื่อสารที่ผิดกันแล้วก็ใช้เวลาแค่แค่ ไม่เยอะเลยวันนั้นน่าจะเก้านาทีมั้งคะ
ครับ
แต่มันอาจจะสื่อสารก็อาจจะเป็นว่าว่าไม่ได้สื่อสารกันนะคะทีมงานที่อยู่ในห้อง
ครับ
โค้ชตอนนั้นอาจจะไม่ได้มาสื่อสารกับพี่
ครับ
ส่วนพี่ก็ไม่ได้มาพี่ก็พี่ก็ได้ได้เคลียร์กับอิชิอิชิอิชิก็ได้มาได้มาขอโทษ นะมาขอโทษที่บ้านแล้วก็รู้สึกจะขอโทษตอนที่วันที่เดินทางไปแข่งอเวเกมด้วยนะคะ
อืมใช่ใช่ครับ ใช่
แป้งก็ได้บอกอิชิไปไปอย่างเดียวว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันมันไม่ต้องมีดราม่าเลยเพราะในความเป็นจริงแล้วอันนี้แป้งแป้งพูดด้วยหลักการว่าแป้งเนี่ยเคารพการทำงานของโค้ชและแป้งก็ชอบโค้ชอิชิ
อืม
ว่าเขาก็มีระเบียบวินัยดี
ครับ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่แป้งบอกอิชิก็คือว่าเรากำลังอยู่ในไลฟ์สดของไทยรัฐ
อืม ครับ
อุ้ย
อ่
เพราะฉะนั้นการที่
อุ้ย
า
เราเราเป็นคนระดับนายกสมาคม
อ้าว อ้าว
ครับ
อ่า
เราเป็นคนระดับโค้ชทีมชาติไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามเราต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเราต้องรักษาภาพลักษณ์ของสมาคมร่วมกันเ
อืม
ครับ
พราะเราคือวันทีมอันนี้คือคำตอบที่จะดราม่าอีกหรือไม่
อืม
แต่คุยกัน
<laughs>
ไม่ไม่ผมว่าไม่ดราม่าผมว่าไม่ดราม่ามันเหมือน
เรียบร้อยแล้ว จบด้วยดี
ไม่อิชิขอโทษและเข้าใจอิ
เคลียร์แล้ว
อ่าครับ
ชิเข้าใจ
อืม
อ่า
ครับ
ครับ
โอเคคราวนี้คราวนี้แน่นอนแฟนๆเองก็อยากจะให้คุณแป้งได้เน้นย้ำว่าโอเคอนาคตของอิชิอิไปต่อในเอเชียนคัพแน่นอนใช่ไหมครับ
คือแป้งว่าเขาก็ดูจากแฟนบอลชาวไทยก็ดูจะชอบการทำงานของอิชิใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้า คืออิชิยังมีสัญญาอยู่กับสมาคม
ครับ
อีกปีกว่านะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าพี่ถามคำถามเนี่ยคือพี่ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะทีมงานถ้าพี่ถามทั้งหกกูรูของสื่อกีฬาเนี่ย จากผลงานของอิชิและจากกระแสของแฟนบอลเนี่ยอันนี้ขอพี่เป็นฝ่ายถามบ้าง
ครับ
no drama เลยนะ
ได้ครับ
no drama
ครับได้ครับได้ครับ
เอ่อ คุณคุณ
no drama เลย
คุณแป้งจิ้มเป็นคนเดียวครับน่าจะ
จิ้มจิ้มเลย
ครับน่าจะง่ายกว่าครับ
อ่า แล้วคิดว่ายังไงคะ
ครับ
จากผลงานจากกระแสจากทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ใครดีครับคุณแป้ง
ไม่ใช่
หมายถึง
ควรจะ
ทุกคนเหรอ
เริ่มเริ่ม
ก็คำถามของคำถามของข้าวก็ถามพี่
ทุกคน
ครับ
ข้าวหรือตูนเธอถามว่าถามว่า
โอเค ข้าวถาม
อิชิจะได้ไปต่อไหม
ข้าวถาม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเริ่มที่ผมก่อนละกัน
โดยสัญญาณน่ะต้องไปต่ออยู่แล้ว
อ่ะ ต้อง
อ่า
แต่พี่ถามว่าความเห็นของสื่อกีฬา
ไปต่อ
โอเค
คุณมีความเห็น
อืม
ครับ
ว่ายังไงกับผลงาน
อ่ะผมผมผมถามก่อนละกันผมก่อนละกันผมรู้สึกว่าโอเคอาเซียนคัพไม่ประสบความสำเร็จก็เข้าใจได้ว่าไม่ถึงแชมป์แต่ว่าภารกิจที่มันก็ยังสำคัญแล้วก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าเอเชียนคัพอ่ะกับอาเซียนคัพก็คือเอเชียนคัพที่มันมันเอาแค่แชมป์กลุ่มอ่ะผมเลยคิดว่าแนวทางอ่ะมันอาจจะต้องต่อเนื่องต่อไปอันนี้ถ้าความคิดผม
ข้าวรอรถทัวร์เลย อ่า
ก็สำหรับผมอะครับผมมองว่า เขาเรียกว่า มาตรฐานสิ่งที่เขาจะต้องทำให้ได้นะจากตรงนี้ไปคือการเข้ารอบเอเชียนคัพรอบสุดท้ายให้ได้ อันนี้น่าจะเป็นตัวเซตผลงานเลยว่าถ้าไม่สำเร็จ เราต้องมาพิจารณาแล้ว แต่ตอนนี้ยังไงคุณคุณต้องทำงานต่อไปจนถึงเอเชียนคัพรอบคัดเลือกทั้ง หก เกม ให้ครบก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาตัดสินกันอีกทีว่าถึงตรงนั้นเนี่ยเขายังได้ไปต่อหรือเปล่า
อ่ะผลผลงานมันก็ต้องเอาอยู่แล้วเนาะแต่สิ่งหนึ่งก็เอ่อ ตอนเนี้ยอิชิได้ทำอะไรมาบ้างดีกว่า
อืม
แต่อย่างน้อยเราอาจจะได้เห็นว่ามีนักเตะที่อยู่ในอายุสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เนี่ย
ค่ะ
ที่กำลังจะขึ้นมาใช้งานเนี่ยเราอาจจะได้เห็นตอนนี้อยู่หลายคนอยู่เหมือนกัน
ครับครับ
เออก็ เอ่อตอนอาจจะต้องกลับไปมองว่าเป้าหมายที่เราแข่งอาเซียนครับในครั้งนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงวันนี้เราได้ไปตามนั้นไหม
ครับ
อืม
พี่ปูซะหน่อยพี่
พี่ปู
ผมผมมองผมมองย้อนกลับไปตอนที่ฟุตบอลโลกแล้วก็เอเชียนคัพเขาทำทีมสู้กับเกาหลีได้ไปเสมอเกาหลีในบ้านนะครับแล้วก็สู้อุซเบย์สู้ระดับเอเชียได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกับการที่อาวุธยังไม่ครบมือแล้วไม่ได้แชมป์อาเซียนคัพเนี่ยไม่ควรจะเป็นบทพิสูจน์ของเขา เขาควรจะได้ทำทีมต่อเพื่อ ในทัวร์นาเมนต์ที่มันมันใหญ่ขึ้น แล้วประเมินตรงนั้น
ผมตอบเป็นตัวแทนของแฟนบอลแล้วกันครับคุณแป้งว่า อย่าเพิ่งปลดแล้วก็แล้วก็ อิชิเองกำลังทำให้ธรรมเนียม ของฟุตบอลในการมองไปอีก step หนึ่งมันทำให้ผู้คนกำลังคล้อยตามครับ
ครับ
แล้วก็มากกว่าถ้วยรางวัลอิชิให้เรื่องของมุมมองของฟุตบอลที่มันโตขึ้นที่เขาพยายามเอามาใส่ อันนี้ก็
ถ้าถามผมเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ฉีกแต่ว่าผมมองอย่างนี้ก่อนว่าทั้งทั้งหมดที่ผ่านมามันมันมีมันมี percentage ของการไม่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของบอลโลกกับ เอ เอฟ เอฟ เข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องนะแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าอิชิไม่ควรทำมันเพียงแค่เรามาวัดกันที่เรื่องของอันดับโลกที่เพิ่มขึ้นในยุคของอิชิอิเรามาวัดกันที่เกม performance ที่มันดีขึ้นในยุคของอิชิอิแล้วก็รวมไปถึงชุดเนี้ยผมแค่มองว่าไปถึงชิงก็เก่งแล้วอะ
อืม อืม
ไม่ต้องแชมป์หรอกเพราะอย่างเนี้ยมันไม่มีเหตุผลที่จะไม่ต้องไปต่อ
อืม
นี้มา
นี่
มา
ได้บทสรุปเลยไหมครับ
เป็นไง
ไม่ค่ะมาพูดในมุมลับนะคะที่แป้งไม่เคยแชร์ที่ไหนก็ต้องมาแชร์ที่นี่ในวันที่เราไม่ได้ไปไปต่อรอบสามของบอลโลกนะคะ
ครับ
ครับ
อิชิได้เข้ามาประชุมกับแป้งแล้วเป็นสิ่งที่แป้งยังไม่เคยเปิดเผยกับใคร
ครับ
อิชิเนี่ย เป็นคนที่พูดกับแป้งตรงมากบอกว่า ก็ก็ใช้แปลนะใช้ล่ามแปลใช้บอกว่า
ครับ
มาบอกว่ามาดามแป้ง ไอจะสร้างเลือดใหม่เพื่อเตรียมไว้สำหรับสี่ปี
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อจากนี้เนี่ย
ม
ยูจะเห็นนักฟุตบอล ใหม่
ครับ
อืม
อาจจะต้อง อดทน
ใช้เวลา
ใช้เวลาเพราะว่าเรามีเวลาสี่ปีข้างหน้าที่จะไปบอลโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอ่อนไหวเขารู้ว่าเวลากระสุนลงเนี่ยมันจะกระสุนลงทั้งโค้ชทั้งนายก
อืม ครับ ครับ อ่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
า
อืม
อิชิกับแป้งอิชิพูดว่าอย่าอ่อนไหว
ครับ
อืม
ครับ
ถ้าผลงานไม่ดีดังนั้นจะเห็นว่า ในการคัดตัว อาเซียนคัพคราวนี้
ครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่ามันไม่ใช่ FIFA Day
ครับ
อืม
แป้งต้องขอบคุณนะคะสโมสรทุกสโมสรที่กรุณาปล่อยตัวมาให้แป้งนะคะที่
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็น บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแบงคอกยูไนเต็ดนะคะ อุทัยธานี การท่าเรือ F C
อืม
ลำพูน
อืม
ระยองนะคะคือแป้งยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครอีก
ราชบุรี
ราชบุรีเออของน้องโจนาธานจากราชบุรีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเห็นอะไรที่ใหม่ๆเยอะ
อ่า
อืม
แล้วก็ได้ตัวจากต่างประเทศก็ได้ได้บุ๊กมาได้น้องเช็คมา
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งมองว่าด้วยตัวอย่างเนี้ย อิชิเอามาขนาดนี้เนี่ยแป้ง แป้งคิดว่าผลงานเขาดี
อืม
อืมอืม
อืมอืม
เออ
อืมอืม
อันนี้อันนี้จริงๆเลย
อ่า
อืม
ครับ
ครับ
ใครจะเชื่อว่าเรามาถึง final อ่ะ
อืม
final ก็เก่งแล้ว
อืม
อืม
ขอโทษนะ เวียดนามนะปิดลีกสองเดือนนะไปเก็บตัวที่เกาหลีด้วยนะ
อ่าใช่
อืม
อืม
ใช่
ใช่ครับใช่
อีกเดือนใช่ครับ
อ่าใช่ไหม
ไหนๆมาทางนี้แล้วขอไปทางนี้อีก
อ้าวอ้าวดราม่าเคลียร์ดราม่าเคลียร์
เราฝ่าฟันมากเลยนะ
เรื่องผู้ตัดสิน
อ่า
ผู้ตัดสินเนี่ยในคอมเมนต์เยอะมากว่าเราจะฟ้องเขาไหมสองเกมที่เขาแบบอ่ะเกมแบบกาตาร์ก็อ่ะเกมของผู้ตัดสินกาตาร์นัดแรกก็ก็ทีหนึ่งแล้วจังหวะฟาวจังหวะโน่นนี่นั่นแต่ว่าวันเจอ
อืมไม่เอาอารมณ์อารมณ์เราเอาอารมณ์ลงหน่อย
อย่าให้
ไม่ไม่เราเราต้องต้องจูงให้คนกลับมาดู
อ๋อโอเค
ต้องจูงให้คนกลับมาดูแล้ววันที่ชิงกับเวียดนามนัดที่สอง
อ๋อ
ครับ
คือ คือเอาพูดกันตรงๆอ่ะมันมีจังหวะผิดพลาดเยอะ
อืม
เออเป่าเหมือนแบบอ่าถ้าพูดกันตรงๆก็ประมาณเกรดไทยลีกอ่ะอันนี้พูดตรงๆ
อืม
เฮ้ย
เลย
อุ้ยอุ้ยถ้าเกตไทยลีกนี่
เฮ้ย
แหม
โดนแบนสองสัปดาห์แล้วนะ
ดู
เกรดไทยลีกที่ดี
อ่า
เกรดไทยลีกที่ดี
อ๋อโอเค
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอเค
เอาเป็นว่าคือแฟนบอล
แฟนบอลอยากรู้
วิจารณ์เรื่องผู้ตัดสินมาเยอะว่า
จะเอาเรื่องไหม
ว่าฝั่งของสมาคมจะมีการ
เอ อ
action อะไรกับเรื่องผู้ตัดสินไหมครับมาดามแป้ง
ครับ
ถ้าเป็นแป้งเหรอคะ
ครับ
แป้งเป็นนายกสมาคมนะคะแป้ง แป้งมองหลายมุม แป้ง ถ้าใช้ภาษาสวยๆนะ ก็ต้องบอกว่าไม่ทันเกม
หมายถึงเรา
ไม่กรรมการ
ผู้ตัดสิน
อ๋อ
ตู่ตู่เธอ
โอ
ไม่ไม่
้
อันนี้
ย
อันนี้ได้อันนี้ได้
ตู่พี่
ไม่ตาลอยๆเลยนะ
ไม่เดี๋ยว
โอ
ตาลอยๆเลยแล้วก็
้ย
เราเหรอไม่ทันเกม
ตู่เต้ตู่เต้ตู่ก็ถามถึงกรรมการใช่
ไม่ไหวเลยอ่ะ
ไม่ใช่ผมกำลังมองมองว่าเราไป
ไหม
โอ้ยเป็นพิธีกรได้ไงวะเนี่ย
เสียเหลี่ยมผู้ตัดสิน เราไปเสียเหลี่ยมผู้ตัดสินหรือเปล่า
โอ้ย
อะไรนะ
ผมกำลังมองว่าเราไปเสียเหลี่ยมผู้ตัดสินหรือเปล่า
ภาษาสวยๆก็คือไม่ทันเกม
ไม่ทันเกมคุณพูด
อ่า
อ่า
ทันเกม
โอเค
อ่าอ่า
โอเค
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ มันก็มีหลายช็อตนะมันก็ต่างคนต่างก็มีหัวใจนะ
ครับ
ครับ
แฟนบอลไทยก็มีหัวใจนักเตะไทยก็มีหัวใจ
ครับ
นักเตะเวียดนามก็มีหัวใจแฟนบอลเวียดนามก็มีหัวใจ
อืม
มันก็มี สองดราม่าแหละวันนั้น
อืม
อืมอืมใช่ใช่
ครับ
ซึ่งสองดราม่าเนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจากหลายเหตุการณ์ดราม่าแรกเลยก็คือว่า ลูกที
ลูกสุภโชค
่ ลูกที่น้องเช็คลูกนั้น
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้า เป็นกติกาทั่วไปเนี่ย
อืม
อืม
ถ้ามันเป็น คือมันพูดยากไงถ้าเป็นแฟร์
อืม
พูดยาก
ถ้ามันมันพูดยากเราพูด
เพราะมันไม่ได้มี
อืมพูดยากกว่าอ่า
แฟร์ๆเลยนะถ้าเป็น
อืม
fair play เนี่ยเวียดนามเขาก็ไม่ happy เขาโยนบอลออก
ครับ อืม
เราต้อง อย่าต้องเราต้องยังไม่เตะถูกไหม
ครับ
แต่ว่า น้องมันคือมันชุลมุนอยู่
อ่า
มันมีทั้งคนล้มเจ็บมันมีทั้งคนเจ็บ
อ่าอ่าอ่า
มันมีทั้งอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าถ้าจริงๆแล้วมันก็ หลายหลายคนก็วิจารณ์นะข้างบนน่ะเป็น เอ เอฟ เอฟ หมดเลยนะทุกคนก็
อ่า
อืม
มองถึงลูกนี้นะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ใจเขาใจเรา
อ่า
อืม
เวียดนามเขาก็ไม่ happy ลูกนี้
ครับครับ
อ่า
ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้พูดตรงเลย
ครับ
อ่ะ
ส่วนลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งแป้งคิดว่าและส่วนลูกที่ เตอร์
โดนใบแดง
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 อืม
อย่าลืมว่าเตอร์โดนใบเหลืองมาแล้วนะ
อืม
อ่า
แต่ก่อนที่เตอร์จะได้ใบเหลืองที่สองเนี่ย
อ่า
กรรมการก็ไม่ได้เป่าหยุดเกมเป่าให้เรา
เขาไม่เป่าให้เรา อ่า
มันก็พอ ก็ดราม่านิดนึงที่ไม่เป่าตรงนั้นเราก็หงุดหงิดแต่เตอร์ก็โดนเหลืองที่สองจริง
อ่า
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน
ครับอ่ะ
มันก็น็อกน็อกอะ
อ่ะ
อ่า
อ่าอ่าเข้าใจครับ
แล้วก็แป้งบอกแล้วว่ามัน เขาเต็มที่เราก็เต็มที่นะคะก็กีฬามันจบไปแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะ แป้งไม่อยากจะ
เอาเรื่อง
ถูกต้อง
อ่า
แป้งแป้งในในความรู้สึกของแป้งนะคะ
ผมสรุปให้เลยก็คือจะผ่านไป
แป้งไม่รู้นะตู่เต้คิดเหมือนพี่หรือเปล่านะ
ผมเข้าใจผมเข้าใจครับผมเข้าใจ
คือคือคือพี่เข้าใจใจแฟนบอลชาวไทยนะแต่พี่พี่เข้าใจนะว่ามันมันเป็นกีฬาที่แน่นอนแหละเออ
คือมันมันมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้ว
มิตรภาพหลังเกมมัน
ครับ
ครับ
ยังต้องมีอยู่เสมอนะ
ครับ
สวยงามกว่า
อ่ะประมาณนี้
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ผมผมว่าอ่ะ
ถามอีกนิดนึงถามอีกนิดนึง
พี่พี่ไม่ลองเงี
ได้ได้ได้
ก็คือว่า
ยอ่ะ
อ่ะครั้งเนี้ยปกติเนี่ยอาเซียนครับมันเหมือนเราพอพลาดเราก็ครั้งต่อไปเราก็อยากจะได้แชมป์อ่ะ
อ่า
อ่ะครั้งเนี้ยไม่ได้ครั้งหน้า ถ้าเราต้องไปแข่งขันอีกเนี่ยเรามองว่าเฮ้ยคราวนี้ไม่เอาละเอาชุดใหญ่เลยไหมหรือว่าแนวทางแบบเนี้ยเอา
ชุดเล็ก
อ่าชุดยูยี่สิบสาม
อยู่ยี่สิบยี่สิบสามอ่าอ่า
ท็อปไปบวกกับนักเตะที่อาจจะอายุเกินไปรวมๆกันแบบเนี้ย
สร้างเลือดใหม่สร้างเลือดใหม่
แป้ง อ่ามองมองยังไง
ก่อนจะอาเซียนคัพนะ เอาใจช่วยพี่เรื่องซีเกมก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้นอกวงเราคุยกันเรื่องนี้